และแนวโน้มปี 2559 ภายใต้หัวข้อเกษตรบริบทใหม่ ก้าวไกลด้วยนวัตกรรมในวันนี้นะครับ การพัฒนาในช่วงที่ผ่านมาได้ส่งผลให้ภาคเกษตรมีการเจริญเติบโตไปอย่างต่อเนื่องได้ระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็สามารถยกระดับรายได้ให้เกษตรกร ได้พอสมควร โดยภาคเกษตรของไทยเนี่ยนอกจากจะเป็นวิถีชีวิตแล้วเนี่ยยังเป็นฐานการผลิตฐานการส่งออก เป็นพื้นฐานสำคัญของประเทศที่สร้างรายได้ให้กับดัชนีผลผลิตเพิ่มขึ้นในขณะที่ดัชนีราคาลดลงเนี่ยเพราะว่าประเทศคู่แข่งในเรื่องกุ้งเนี่ยนะฮะเขายังของเราเนี่ยยัง ไม่ปกตินะครับก็จะมีผลในเรื่องของราคาเนี่ยลดลงนะครับ ในส่วนของ อัตราการขยายตัวของมูลค่าส่งออกผมอยากจะนำเรียนซึ่งเมื่อสักครู่นี้ได้นำเรียนไปแล้วท่านดูตัวเลขนะครับ ทั้งอาเซียนซึ่งไม่นับเราก็เหลือ9ประเทศนะฮะญี่ปุ่นอเมริกาจีนยุโรป ซึ่ง5ตลาดนี้เป็นตลาดสำคัญของสินค้าเกษตรของบ้านเรา มูลค่าการส่งออกลดลงทุกตลาด ในปี 58 นะครับลดลงมากนะครับซึ่งขณะเดียวกันเนี่ยมูลค่าส่งออกของโลกเขาก็ลดลงนะฮะแต่ว่าถ้าเราจะดูในส่วนของเราเนี่ยก็ลดลงเยอะนะ ถ้าจะดูมูลค่าการส่งออกที่ลดลงเนี่ย เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี 57 เนี่ยนะครับ ปีนี้เนี่ยเรา ส่งออก ลดลง มกราถึงตุลาเนี่ยนะฮะลดลงจากปีที่แล้วเนี่ยประมาณ 85,000 กว่าล้าน 85,000 กว่าล้านนะครับช่วง 10 เดือนที่ผ่านมานะ ในคาบปี 58 กับปี 59 ช่วงเวลาเดียวกัน 10 เดือนกับ 10 เดือน มูลค่าส่งออกลดลง 85,500 กว่าล้านนะครับ ที่ลดลงมากก็คงจะพูดเหมือนเดิมนะครับก็มีข้าวยางปาล์ม นะครับที่ลดลงมากที่เพิ่มขึ้นก็มีบ้างนะก็มีมันสำปะหลังแล้วก็มีผลไม้นะครับที่มีมูลค่าเพิ่ม ขึ้น ใน ส่วนสุดท้ายที่เป็นหัวข้อที่จะมานำเรียนทุกท่านก็คือภาวะเศรษฐกิจเกษตรปี 58 แล้วก็แนวโน้มปี 59 เนี่ยนะครับ จากสถานการณ์ที่เราวิเคราะห์ทั้งเศรษฐกิจโลกปัจจัยที่มีผลกระทบกับเศรษฐกิจไทยนะครับแล้วก็ ในตัวที่เป็นเศรษฐกิจไทยภาพรวมเนี่ยนะ ทั้งหมดเนี่ยนะก็คงจะเป็นปัจจัยพื้นฐานที่จะปูพื้นฐานมาสู่การวิเคราะห์ว่า การขยายตัวของภาวะเศรษฐกิจเกษตรของปี 58 เนี่ยมันหดตัว 4.2 คำว่าหดตัว 4.2 เนี่ยหมายความว่าหดตัว 4.2 เมื่อเทียบกับปี 57 นะ 57 นะครับ ซึ่งถ้าจะเรียนท่านก็คือว่าในสัดส่วนของการคิดอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยนะ ตัว GDP เกษตรเนี่ยนะฮะสัดส่วนส่วนใหญ่อยู่ที่สาขาพืช ในสัดส่วน 100% เนี่ยนะเป็นพืชสักประมาณ 68% เป็นประมงสัก 16% เป็นปศุสัตว์ 13% เป็นสาขาบริการทางการเกษตรเนี่ย 2% ป่าไม้ 1% เพราะฉะนั้นสัดส่วนส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ที่พืช พอพืชได้รับผลกระทบที่เรียนแล้วผลผลิตก็ลดราคาก็ลดน้ำก็แล้งนะฮะอำนาจซื้อต่างประเทศก็ลดลงนะครับมูลค่าส่งออกก็ลดลงเพราะฉะนั้น ก็มีผลกระทบกับทางภาวะเศรษฐกิจของปี 58 ของเรานะครับซึ่ง นอกเหนือจากตัวพืชที่สำคัญที่ลดแล้วเนี่ย ตัวประมงก็ลด ตัวประมงที่ลดเนี่ยนะฮะลดเพราะว่ามีการยกเลิกสัมปทานในน่านน้ำอินโดนีเซียตั้งแต่ปลายปี 57 ก็มีผลกับผลผลิตประมงจากทะเลมาขึ้นบ้านเราในปี 58 ในขณะเดียวกันในช่วงปี 58 เนี่ยเราก็มีการเข้มงวดเรื่องกฎหมายประมงเพื่อให้เกิดความยั่งยืนตามที่ นานาประเทศเนี่ยในระบบสากลเนี่ยอยากให้เข้มงวดเนี่ยนะครับ